ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ พรานคำลือเดินนำหน้าพรานสิงห์ แคน จอมและเข้มที่ต่างถือปืนเดินตามรอยเสือที่เข้าไปกัดวัวของชาวบ้านเมื่อคืนนี้ และถูกยิงจนกลายเป็นเสือลำบาก รอยเลือดและรอยเท้าของมัน หายเข้าไปในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งพรานคำลือถึงกับปาดเหงื่อเมื่อพูดถึงชื่อหมู่บ้าน เพราะมันคือหมู่บ้านโนนเสือใหญ่ที่มีเรื่องเล่าว่า คนในหมู่บ้านนี้มีวิชาอาคม สามารถแปลงกายเป็นเสือได้ ต่อมาหมู่บ้านนี้ก็ร้างไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ชายแก่คนหนึ่งโผล่หน้าออกมาดูจากในบ้านร้างหลังหนึ่ง
เอ็งกับพวกมาช้าไปนะคำลือ อ้าวพรานคำปัน ใครว่า ออกป่าตามรอยกระทิง ไม่นึกว่าจะเจอที่นี่ ว่าแต่พรานเจอเสือไหม มันเข้ามากัดวัวในหมู่บ้านตายไปตัวหนึ่ง พวกฉันกำลังออกตามรอยมันอยู่เนี่ย
ชายแก่สั่นหน้า ชี้มือบอกว่าเสือมันเดินผ่านไปทางชายป่าด้านโน้น พรานคำลือ มองยันเสือคู่บนหน้าอกของชายแก่ด้วยสายตาแหยงแยง เนื่องจากชาวบ้านพากันซุบซิบว่าพรานคำปันนี่แหละคือเสือสมิง ที่มาเจอกันที่นี่ สงสัยว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นแน่
ไม่แน่นะพรานคำปันหมู่บ้านร้างอาจเป็นรังนอนของเสือก็เป็นได้ พวกฉันตามรอยมาติดๆรอยมาหายที่นี่เอง
พรานเฒ่ามองคนพูดด้วยสายตาที่แน่วนิ่ง ก่อนจะเอ่ยออกมา ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา
ข้าก็คิดเหมือนกับเอง คืนนี้จะซุ่มดู ถ้ามันย้อนมา จะได้จัดการเสียเลย <laughs> ตกลงพรานคำปันจะรอเสือในนี้สินะ พวกฉันจะออกไปเฝ้าข้างนอกเอง ตะวันอยู่เหนือยอดไม้ไปต่อคงไปได้ไม่ไกล
พรานสิงห์เอ่ยกับพรานคำปัน จากนั้นเขาก็ชวนคนอื่นให้แยกย้ายกันไป เพื่อสำรวจบ้านร้างหลังอื่นต่อ เขาช่วยกันกับพรานคำลือ หาไม้หาตะปูแถวนั้นไปซ่อมแซมบ้านร้างหลังหนึ่งเพื่อใช้เป็นป้อมปราการ ไว้ต่อกรกับเสือสมิง
เอ็งสงสัยคนเดียวกับที่ข้าสงสัยหรือเปล่า
พรานคำลือหันมาถามพรานสิงห์ ซึ่งเขาก็พยักหน้ารับด้วยรู้กันดีว่า พรานคำลือกำลังสื่อถึงใคร
นี่ เอ็งสงสัยพรานเฒ่าคำปันใช่ไหม ใช่แล้วพี่คำลือ ฉันรู้พื้นเพพรานคำปันดี เคยเป็นคนบ้านนี้มาก่อน คืนนี้ฉันจะเข้าไปในหมู่บ้านร้าง เฝ้าดูพรานคำปัน ถ้าเปลี่ยนเป็นเสือขึ้นมาแล้วก็ จะได้รู้กัน ให้ฉันอยู่ด้วยนะพรานสิงห์ เสือตัวเนี้ยอาจเป็นเสือตัวเดียวกันกับที่ทำพ่อฉันตายนะ
แคนเด็กหนุ่มที่ติดตามสองพรานมาเอ่ยปากร้องขอขึ้น
อย่าเลย เอ็งกลับไปกับพรานคำลือเถอะ งั้น ข้าจะพาบักเข้มบักจอมบักแคน ออกไปนั่งห้างในป่านอกหมู่บ้านแล้วกัน ตะวันเหนือยอดไม้นิดเดียวเอง คงไปได้ไม่ไกล นี่ถ้าเกิดได้ยินเสียงปืนทางนี้ข้าจะได้มาช่วย เข้าใจแล้วพี่คำลือ
เมื่อตกลงกันแล้ว พรานสิงห์จึงแยกทางไป แคนซึ่งติดตามสองพรานมาได้แต่หวังว่าจะเป็นความเข้าใจผิด เพราะในอดีต พรานคำปันเองก็เคยสนิทสนมเป็นเพื่อนกับพ่อของตนมาก่อน ดวงตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าไป พรานคำลือให้สามหนุ่มทำห้างบนกอไผ่ แม้ห้างที่ทำไว้จะไม่สูงนัก หากเสือเข้ามาก็จะติดอุปสรรคคือต้นไผ่ที่ขึ้นเกะกะเสือจึงกระโจนขึ้นมาไม่ได้ แล้วพรานคำลือก็เดินผละไป แคนร้องตามหลังพรานคำลือไปว่า ทำไมต้องแยกไป แต่จอม ได้ร้องห้ามไว้ เดาเอาว่า พรานคำลือน่าจะเข้าไปสมทบกับพรานสิงห์ในหมู่บ้าน พอใกล้จะพลบค่ำเสียงจักกะจั่นเรไรก็ดังขึ้นเซ็งแซ่ สักพัก จอม ก็กระซิบถามแคน
แคน มึงว่าจะมีอะไรข้ามห้วยมาทางเราวะ กูได้ยินเสียงกิ่งไม้ลั่น
แต่
ฟังดูไปก่อน
แคนรีบดึงแขนไว้
แต่มึงห้ามยิงก่อนนะ ป่าจะแตกเสือจะไม่เข้าทางปืนของพวกพรานคำลือ
ดวงจันทร์ค้างฟ้ามองเห็นไร่ซากได้กว้างไกล ถัดไปคือหมู่บ้านร้าง นั่งห้างได้ไม่นาน อำนาจของความง่วงก็เข้าครอบงำจนทำให้เผลอหลับไป เนิ่นนานจนไม่อาจรู้เวลา คนทั้งสอง ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากเสียงปืนในหมู่บ้าน ตามมาด้วยเสียงเสือร้อง ทั้งสองจึงมั่นใจว่าพรานสิงห์และพรานคำลือคงจะต้องล้มเสือสมิงลงได้แล้ว แต่ทันทีนั้นเอง ก็เกิดพบว่า
โอ้ย โอ้ย
มีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น
บักเข้ม มันหายไปไหนวะ
โอ้ยโอ้ยช่วยช่วยกูด้วยไอ้แขนไอ้จอม
เสียงเข้มร้องให้ช่วยดังมาจากทางไร่ซาก ทั้งสอง หันควับไปมอง ก็เห็นชายร่างใหญ่คนหนึ่งกำลังลากคอเข้มไปทางหมู่บ้านร้าง จอมจะตามลงไป แต่แคนรีบดึงแขนไว้
อม มึงจะทำอะไรอ่ะห้ามลงไปนะเว้ย เขาถือกัน ขึ้นห้างแล้วห้ามลง
ถ้าไม่ช่วยบักเข้มมันตายแน่เลย ปล่อยกูกูจะไปช่วยมัน
จอมไม่ยอมฟังเสียงสะบัดแขนออกจากมือแคน หวังจะตามไปช่วยเข้มให้ได้ แคนคิดว่า ขืนยังอยู่บนห้างคงจะเสียเพื่อนไปอีกคนแน่ จึงวิ่งลงห้างตามไป แสงจันทร์สาดส่อง มองเห็นพงหญ้าในไร่ซากสูงท่วมอกแผ่เป็นม่านกัน ทำให้คลาดกันกับเพื่อน ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงปืนดังรัวขึ้นในหมู่บ้าน ได้ยินเสียงคนร้องเอะอะ ถือปืนแหวกพงหญ้าวิ่งตรงไปที่หมู่บ้าน แต่เมื่อมาถึง กลับเห็นเพียงกระบอกปืนกับปลอกกระสุนตกหล่นเกลื่อนอยู่บนพื้น แต่เจ้าของปืนได้หายตัวไป ตนเองกำลังยืนโดดเดี่ยวอยู่ในหมู่บ้าน เหลียวหาสมัครพรรคพวกไม่เจอ ความกลัวจู่โจมเข้าจิตใจ หายใจที่แรงจนเจ็บอก พอหายใจช้าลงจึงตั้งสติได้ มองไปก็เห็นว่าบ้านหลังข้างหน้ามีแสงไฟส่องลอดออกมาจากรอยแยกของผนัง มันเริ่มสว่างไปทีละหลัง เหมือนชาวบ้านกลับมาจากทำงานในไร่นา และพากันหุงหาอาหารกิน มีผ้าผ่อนตากเอาไว้ตามราว หมู่บ้านนี้ไม่ได้ร้างคนเหมือนที่เห็นเมื่อตอนกลางวัน หน้าต่างบ้านหลังหนึ่งถูกผลักให้เปิดออก ร่างผอมแห้งเหมือนศพผุดขึ้นมา แล้วชี้มือไปทิศหนึ่ง แคนไม่อาจเข้าใจอะไรได้ รู้แต่เพียง มีเสียงกิ่งไม้หัก เสียงย่ำกรวดทรายคล้ายสัตว์ใหญ่กำลังมุ่งหน้าตรงมาทางนี้ ทำให้ต้องรีบออกวิ่งอย่างไม่ทันเลือก บ้านแต่ละหลังมีผู้อาศัยอยู่ ล้วนแล้วแต่เป็นเงาสีดำ บางถูกห่ออยู่ในเสื้อ บางซากก็ทะลึงพรวดลุกขึ้นนั่ง บางซากก็โบกมือแล้วชี้มือบอก เหมือนจะให้วิ่งไป เขาวิ่งไปอย่างสุดกำลัง ทันใดนั้นเอง เสียงคำรามของเสือก็ดังขึ้น เงาดำใหญ่โตวิ่งเข้ามาหา จึงหันไปยิงปืนใส่แบบถี่รัว จนเงาร่างนั้นหน้าขม่ำล้มคว่ำลงไป กลั้นใจค่อยๆย้อนไปดู แต่แล้วเขาก็แทบจะบ้าตาย เพราะใบหน้านั้นมันคือพรานสิงห์ ร่างกายถูกยิงพรุนไปด้วยรูกระสุน
พรานสิงห์ ฉันขอโทษ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แคนเข้าไปประคอง พลิกใบหน้ากลับมา อนิจจา พรานสิงห์คอหักแทบหมุนได้รอบ บาดแผลฉกรรจ์มาจากรอยเล็บของเสือ ไม่มีเลือดไหลออกแม้เพียงสักหยด ดวงตาเหลือค้างของศพ ถลอกกลับมามอง ทำเอาแคนถึงกับผวา ทิ้งศพในมือลง
โถ่ไว้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้อะ แล้วบักจอมบักเข้มันหายไปไหนอะ ถ้ามึง ไม่อยากตายเหมือนพวกมัน ก็ตามกูมา
เสียงลึกลับดังขึ้น พร้อมกับพรานคำปั้น ถลันตัวออกมา แก่ขวาข้อมือของแคน พาออกวิ่งไปในทันที เป้าหมายคือที่บ้านหลังหนึ่ง พอขึ้นไปบนบ้านได้ แกก็ดึงบันไดขึ้นไปเก็บ ปิดประตูหน้าต่างมิดชิด อาศัยมองผ่าน รอยแยกของผนัง เพื่อสังเกตดูสถานการณ์ด้านนอก
พรานคำปัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราอะ พวกมึงไม่รู้ตัวเลยหรือไง มากับเสือสมิง พรานคำปันหมายถึงใครอะ จะใครเสียอีก ข้าหมายถึงไอ้คำลือ มันล่อคนเข้ามาฆ่าที่นี่ ดีนะมาเจอข้า มันเลยทำแผนสูง ล่อออกไปฆ่าข้างนอก ไอ้สิงห์รู้ตัวก่อนใคร เลยหนีเข้ามาในนี้ ข้าช่วยมันไม่ทัน ไอ้สองคนนั้นด้วย ข้าช่วยได้แค่คนเดียวเอง
แคนถึงกับอ้าปากค้าง มองหน้าพรานเฒ่าด้วยความสับสนไปหมด
เมื่อคืนวาน มีเสือเข้าไปกัดวัวในหมู่บ้าน พรานคำลือบอกว่ายิงโดน เกรงว่ามันจะเป็นเสือลำบาก เลยพาคนออกตามรอยมาถึงที่นี่ จนมาเจอพรานคำปัน พวกมึงเชื่อไอ้คำลือเข้าได้ยังไง มีคนอื่นเห็นเหตุการณ์ยืนยันให้ได้ไหม
แคนพิจารณา ตามคำพูดของพรานเฒ่า มันก็จริงอยู่ว่า นอกจากพรานคำลือแล้ว ก็ไม่มีใครรู้เห็น ตอนเสือเข้ามากัดวัว มีแต่พรานคำลือ พูดอยู่ฝ่ายเดียว พรานคำปัน ไม่ทันจะพูดต่อ ก็มีเสียงร้องโหยหวนขึ้นอย่างเจ็บปวดดังมาจากทางไร่ซาก ไม่นาน ก็มีร่างคนเดินเข้ามา ในเขตหมู่บ้าน ร่างพวกนั้น คือเข้มกับจอม พากันกอดประคองกันเดินมา ตามร่างกายเนืองนองไปด้วยเลือด อวัยวะอยู่ผิดรูปผิดร่าง แขนต้องหลับตาลง ไม่กล้ามองร่างอันน่าสมเพชของเพื่อน
โอ้ย ช่วยกูด้วยบักแคน พวกกูเจ็บเหลือเกิน
อย่าลงไปนะ สองคนนั้น เป็นบริวารสมิง มันจะหาทางเอาเองไปเป็นบริวารสมิงอีกคน
หมายความว่าไงอะบริวารสมิงฉันไม่เข้าใจความหมายนะพราน
อย่าแกล้งโง่ มึงก็น่าจะรู้ วิญญาณมันสองคนอยู่ใต้อำนาจของสมิง หากอยากช่วย ก็ต้องฆ่าสมิงให้ได้
คำพูดของพรานเฒ่าเล่นเอาแคนถึงกับชาไปทั้งร่าง มองไปยังร่างของเพื่อนทั้งสอง เห็นเนื้อตัวกลับมาเป็นปกติ เหมือนไม่ได้รับอันตราย แล้วจู่ๆพรานสิงห์ก็ปรากฏกายขึ้นอีกคนหนึ่ง ร้องเสียงโหยหวนขอให้ช่วยตนที่ พรานคำปั้นร้องหึในลำคอ แกคว้างควายธนูออกไป มันไล่ขวิดร่างผีทั้งสามตนจนแตกกระเจิงไป ทันใดนั้นเอง มีเสียงเสือร้องดังก้องขึ้น มันกระโจนเข้าสู้กับควายธนู บ้านหลายหลังสั่นสะเทือน ไม้ฝากระดานพังเป็นแถบๆพรานคำปั้นเร่งพลังจนเหงื่อแตกไหลชุ่มโชกไปหมดทั้งใบหน้าและเสื้อผ้า วินาทีถัดมาแกก็ร้องเสียงหลง ร่างกระเด็นไปกระแทกกับบ้านดังโครมสนั่นเหมือนกับโดนช้างถีบ เลือดพุ่งกระฉูดออกมาทางปากและจมูก
บักแคน มึงเอาปืนกูไป ยิงมันให้โดน มีคนหนึ่งคือสมิงตัวจริง
แกรวบรวมเรี่ยวแรงที่มี ยื่นปืนส่งให้แคน เขารับปืนมาด้วยมืออันสั่นเทา ปืนแบบนี้ยิงได้ทีละนัด หากพลาดก็คือตาย พรานสิงห์กับเพื่อนทั้งสองของแคน กำลังหาทางขึ้นมาบนบ้าน พวกมันส่งเสียงคำรามในลำคอดังเหมือนเสียงเสือคำราม มองไม่เห็นร่างของมนุษย์ทั้งสามอีกต่อไป พวกมันได้กลายร่างเป็นเสือขนาดใหญ่ทั้งสามตัว หนึ่งในสามคือตัวจริงของเสือสมิง เขาจะยิงพลาดไม่ได้ นับหนึ่งถึงสามในใจ เล็งปืนยิงเสือ ตัวที่คิดว่าเป็นพรานสิงห์ มันเพียงผงะไปเล็กน้อย ร่างเสือเปลี่ยนเป็นร่างคนที่มีใบหน้าเป็นพรานคำลือ
มึงพลาดแล้ว มีเพียงกระสุนแร่เงินของพรานคำปันที่ฆ่ากูได้ <laughs> มึงก็พลาดเหมือนกัน เพราะปืนที่กูใช้คือปืน เอ เค
ว่าแล้ว แขนก็คว้าปืนแก๊ปบรรจุกระสุนแร่เงินของพรานคำปันมาลั่นไกออกไปชนิดไม่ให้อีกฝ่ายไหวตัวทัน เสียงปืนลั่นดังปัง ร่างของพรานคำลือแตกกระจุยพร้อมกับเสือตัวอื่น ที่หายวับไปในทันที ต่อมา เหตุการณ์ในหมู่บ้านก็ได้สงบลง กลางลานบ้านเหลือเพียงซากศพของพรานคำลือ จอมและเข้ม นอนตายเคียงกัน โดยไม่มีอำนาจมืดใด มาทำให้ซากศพเคลื่อนไหวได้อีกต่อไป
มึงมันแน่เหมือนกัน มีไหวพริบด้วย ไม่งั้น มันเอาเราสองคนตายแน่ <laughs>
พรานคำปั้นแกยิ้มออกมาอย่างโล่งอก อาการบาดเจ็บของแกไม่สาหัสมากจนถึงแก่ชีวิตได้ รุ่งสางของวันใหม่เสียงไก่ป่าขันเจ้ยแจ้ว สรรพสัตว์น้อยใหญ่ ส่งเสียงดังเป็นปกติ พรานคำปั้นกับแคน ลงมาจัดการฝังซากศพ ขาดเพียงศพของพรานสิงห์ คาดว่าหมาจอกน่าจะมาคาบไป เสร็จแล้วจึงพากันเดินออกจากหมู่บ้าน โดยไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีสายตาของพรานสิงห์ตัวจริงกำลังแอบมองมาจากในที่ลับตาคน ก่อนร่างจะเปลี่ยนเป็นเสือกระโจนติดตามไป เรื่องราวในวันนี้ แม้จะจบลงไปได้ แต่เรื่องร้ายยังคงดำเนินต่อ ตามครรลองของมัน หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ